โอเค สวัสดีทุกคนนะฮะ อันนี้คือ chapter สิบเก้า แล้ว part ที่ สิบสอง หรือว่า สิบสาม วะ ช่างมันเถอะนะฮะ
สิบสอง เออ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ
ตอนนี้คือมาถึงจุดจะจบของเกมแล้ว <laughs> โอเคนะฮะ
อืม อืม ตดตดช้าว่ะ
โหลดนานมาก
ไม่รู้ว่าเน็ตไม่ดีหรือว่าคอมช้า
น่าจะทั้งสองอย่างนะฮะ คอมในล้าสมัยมากนะ
<laughs>
นานเกินไปแล้ว
ก็ว่า
เอาเป็นว่าตอนนี้เรากำลังจะไปเปิด The Machine นะฮะ
ไป
เพิ่งโดนปิดไปตะกี้เอง The Machine
อืมต้องรีบไปก่อนที่ ไอ้ marker ที่เป็นดวงจันทร์นั่นจะดูทุกสิ่ง
นะ ตามนั้น
มามาแล้ว โอ้ชิดทันที โอ้ที่มันจะถล่มแล้วรีบไปเร็ว
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
อุ้ยอุ้ยเซเซเซ โอ้จิมมี่วิ่งนำมาก่อนละ โอ้หินลอยได้โอ้โหมีไอ้ลองเงยหน้ามองดูไอ้ตัวนั้นสิก็เหี้ยค้าง
โอ้ยวิวดี วิวดี
มันกำลังจะแดกเราหรือเปล่าวะ รีบไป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  อืมสายยาวมาก
เยอะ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 
โอ้ อืมสู่ความมืดว้างอันไกลโพ้น
โอ้โหโอ้โหโอ้โหวิวสวยมากนะฮะ ลองดูข้างบนดีๆนะฮะ
วิวสวย <laughs> มีตัวหานั่นนะ
ไม่มีเวลาจะโอ้โห ไม่มีเวลาให้ดูวิวแล้วนะ
โอ้กล่อง มี scrap metal โอ้นั่นกล่องอีกแล้ว อุ้ยอะไรวะ ตาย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  อ้อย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 อุ้ย อือหือ
วิ่งครับเพื่อน
วิ่งอยู่ เอ้ยทำไมของมันลอยได้แล้วเราไม่ลอยได้วะ ของเด้งของเด้งหายหมดเลย
เสียใจด้วยเพื่อน
โอ้สไนยิงเลยสไนยิงสไนยิงสไนยิงอึดจังวะเละ เฮ้ยตัวอะไรวะ ไอ้เอ้าตัวยักษ์มาอีกแล้วเหรอไอ้ไอ้เรียกว่าอะไรนะเมช้างเหรอ
ควาย ควายถึก ควายเผือก
เอามองเป็นเขาว่าเหมือนฮิปโปมากกว่า
เร็ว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 
เฮ้ยไม่มีหลังหลังหลัง
ข้างหลังมีลมอ่ะไหนรีบวิ่งเถอะ
ลมอะไร
ลมมันจะมาบดเราให้เป็นชิ้นๆมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อืมนั่นมันจะเคยเจอ ข้างหลังเองวิ่งตามมาแล้วมีมี
เออ
โอ้โห
เออโอ้ไนโอ้โอ้เออ
ก็คือ
เออเอออ่าแอะ
ก็คือถ้าเป็นจิม ก็คือถ้าเป็นมุมมองจิมมี่เนี่ยจะเป็นฉากตายแบบ slow motion
เออเดี๋ยวถ้าว่างๆจะลอง cast ให้ดูแล้วกัน ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ดี
เฮ้ยไหนระวัง
ดีไม่เริ่มใหม่หมด สไนด์ดีกว่าอันนั้นมันตายแล้วใช่ไหม อุ้ยโดดใส่หน้า
รีบวิ่งรีบวิ่ง
ไอเทม นั่นละ ยารออยู่ โอ้ คนละอันเลย แตกสิแตกสิแตกแตกสิไม่แตก มีมีมี ควายควายมา มันยังไม่ตายไปมี ลูกซองยิงไกลได้ ตายดิตายสิ ตายแล้วเนาะ
ตายแล้วเหอะ
<laughs> เมื่อกี้เทพไม่ตกอ่ะมีมีอีกตัวหนึ่ง สองตัว เออนั่นดีจัดระเบิดซะมัน อ่ะลอยลอยลอยไอเทมล่ะไอเทมล่ะนั่นไง
แจกกระเทียมแจกกระเทียม
สนใจแต่ไอเทม <laughs> ไม่ตัวแล้วมีโอ้เยอะจังวะ มารีบวิ่งไปดีกว่าไม่ต้องสนใจมัน โอ้ได้เวลาบินแล้ว
ได้เวลาบินแล้วเอสมาเร็ว
หมดการทั้งสีบิน สองสี ขาวกับอะไรเหลือง
<laughs> ไอ้ขาวกับไอ้เหลือง
<laughs> ปิวบินปิวโอ้ระวังหิน
เฮ้ย
เฮ้ยมีตัวอะไรบินอยู่
มึงมัวเหลือเกิน
มีตัวอะไรลอยอยู่ด้วยเฮ้ยหินหินเฮ้ยหลบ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  โอ้ย
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
เฮ้ยวู้วู้ลอดช่อง ยิงมัน ยิงมัน ยิง ยิงมันเออ ยิงเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรเรามีกระสุนเยอะ วู้วู้จะตี
โอ้ย
โดนหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยหินหินเกือบโดน
เอ้ยเจ้าเฮ้ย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 
โอ้โห
ระวังนะระวัง
เมื่อกี้ไปอยู่ข้างหินแหละเงากระทบหินเลย
ว้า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 
เฮ้
เราต้องวิ่งต่อเนี่ยนะเพราะว่ามีลมตามเราอยู่
ยวุบ วุบ
ต้องวิ่งต้องวิ่ง
เออ เกือบไป
ได้เวลาวิ่งแล้วเพื่อน
กองกอง
เฮียกูโยนไอ้ไหนลงมาแล้ว
ไหนลบไหนโอ้ออพายุอ่ะนะ
เออ
มันก็บอกกลุ่มควันดูว่า ไอตัวที่ทำไงดี
เออ <laughs> เรามีระเบิดแบบไม่เป็นไร
โอ้มาแล้ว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  เมื่อกี้เป็นอะไรอยู่เลยไม่ใช่เหรอ โอ้ยตัวดำมา อุ้ย ซ้ายขวาเลยเดียว รีบไปเร็ว ตาย เก็บไปเทมกัน
โอ้ย
ล้างเอง สองสอง ตายไป ใช้ยาก่อนอย่างใจเย็นใช้ยาขวดเล็ก
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
โอเค โอ้โหไอ้อ้วกไอ้อ้วกไอ้อ้วกเละไป เป็นไงเจอหมาหมู โอ้ไปแล้วไปแล้ว ตายเลยทีเดียว ยิงอะไรวะ
เฮ้ย หลุด
อ้าวมี่มันจะหลุดว่ะ ไอ้ยัง
ฮัลโหล
มี่ตีนมาไหม
โอ้
มี่ ไอ้มี่ดีเขาไหม
โอ้
มี่ดีเขาไหม ชิบหาย อ้าว
ฮัลโหล
มี่ดีนะเขาไหม
ได้ยินได้ยิน
อ้าวแล้วเมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้นเออ
ได้ยิน
อ้าวแล้วอยู่ไหนละไอ้อยู่ไหนละ
โอเค
อ้าวจะนำมาได้เหรอ แต่เมื่อกี้เน็ตไม่ค่อยดี อ่าโอเคต่อ บอกโอ้ยโดนอ้วกมาเดินช้าเลย โอ้เดิน slow motion วิ่งไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคเหมือนในนี้จะปลอดภัยนะ
หวังว่านะ อ่าจุด save โอ้มี bench ด้วยโอ้ bench อันสุดท้ายก่อนศึกสุดท้ายหรือเปล่า
น่าจะสุดท้ายแล้วล่ะ เพราะว่าเกมตอนนี้มาหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอเออเก้าสิบหก
โอเค
น่าจะใกล้จบแล้วล่ะ
แน่นอน
มันน่าจะเป็นเบนซ์ครั้งสุดท้ายของเรา
โอ้โห ยาเต็มเลย
ดังนั้นผมขอเอายาสาม ไปแล้วกัน
<laughs> กระสุนไปเท่าไหร่ดีคันนี้พอเนาะ
โอเค กระสุนสักแถวหนึ่ง
<laughs> ใช้เยอะขนาดนั้นเลย
นะฮะปืนผมค่อนข้างแบกกระสุนนะฮะ โอเคเพื่อนพร้อมแล้ว
เหรอ เออเอากระสุนได้เยอะก็ได้ เออเอาสโลว์ไปอันหนึ่งได้
โอ้ อย่าลืมสตาติก
สเตต โอเค ชุดเกราะก็ไม่มีไม่มีอะไรใหม่อัปเกรดครบเต็มแล้ว
อย่าลืมสเตติส
ไฟหุ่น <laughs> ไม่มีสัญญาณ
โอเคพร้อม
อะไรจะมี สิ่งสุดท้ายเราอยู่ ความหวังของจักรวาลนี้อยู่ในมือเราสองคน มาไปกันเถอะ Blood Moon
ปัดมูดโอ้โหชื่อ
Waiting for partner อ๋อมีสวิตช์สองอัน โอ้อะไรวะ เอ้ย
<laughs>
โดนดูด เอาทำไมแล้ว
เออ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 
โอ้ยหน้ากากหน้ากาก
เฮ้ยโหชุดเกราะโหชุดเกราะพังเลยทีเดียว
เย้ ลอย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 บิน
เย็ดเค
เฮ้ยระวังหิน
เฮ้ย เฮ้ย
มีไฟหุ่นได้ไหม
ตื้อตื้อ ตื้อตื้อ
อู้ลอดช่องลอดช่องอู้
ตื้อตื้อตื้อ Star Wars ครับเย้
เยอะ อุ้ยเกือบไป แล้วนี่เขียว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 
นะเราต้องไปเขียวๆนะครับ
ว้าว เกือบ แต่เขียวบินไปโน่นแล้วเรารู้สึกเราบินไปทางปากมันหรือเปล่า
เออคุณจะบินไปไหนของกูวะเนี่ย
อุ้ยจิ๊บปึ๊บปึ๊บจิ๊บเออ
อ้าวไอ้ทำอะไร
โดน โดนซาก
โดนอะไรวะ
ชิบหาย อ่ะ replay replay เพื่อความตื่นเต้นในชีวิต โอ้ยโอ้ยชุดจะพัง
การห้าสีออกปฏิบัติการได้
โดด
อ่ะไปเลย
วิว ไม่มีหุ่นขับมีแค่ตัวเอง
ตื้อตื้อ
เขียวยูนนนั่นไงที่เสียบ Codex
ตื้อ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 
เย้
ตื้อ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 
นามาริโอ หลบไหนดี
โคตรเสียวอ่ะ
หลบหลบ โคตรอ่ะมันเต็มจอเลย ไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้ว โอเค อันนั้นไปแล้วไอ้นั่นไปแล้ว
หาง่ายตายไหนอยู่แถวขวา
ยิงแม่งเลย
เออถูกต้อง
เมื่อกี้เอไป
เออ
ลอดช่องเยอะไปหน่อยอะไรวะอะไรวะเนี่ยอ๋อนี่ไงจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ มาอยู่นี่แทน โอ้ยลูกตา เบิ่มเริ่มเลย นี่มันดวงตาแห่ง
ผมไม่เกี่ยวผมแค่มาซื้อข้าวเหนียวให้แม่ปล่อยผมไปเถอะ
<laughs> นั่นไงที่เสียโคเด็ก ไอ้นี่มันดวงตาแห่งซอรอนนี่หว่า The Lord of the Ring
ผมแค่มาซื้อข้าวเหนียวให้แม่ปล่อยผมไปเถอะ
อุ้ยถอดหน้ากากแม่งเลย
ถอดหน้ากากแล้วนะครับ
มึงกินกูไม่ได้หรอก
เฮ้ยนี่ไหนโอ้โหนี่มันแผ่นดิสโก้
นี่แผ่น เต้นกันแต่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 
เออเต้นเต้น คือลานเต้น
ตามัน
ยิงตายิงตาเฮ้ยนี่ไง
นั่นไง อ๋อจิมมี่แย่ง
เอาไปปักตามัน
ได้
อย่างนี้นี่เองนะฮะ
นี่ตาแตก
Marker แทงเข้าตา
ง่ายมากเลย
หือหือหือตาแตก
โอเค
เฮ้ย
ลูกน้องมาแล้ว โอ้ยา เอา Marker แทงลูก <laughs> ไม่โดน เอาเว้ยแล้วทำไมหน้ากากอีกดีหน้ากากเขาไม่ดีวะ
ของมึงของปลอม
<laughs> เฮียเสื้อของจีนมา ไอ้ลูกตามัน
ไหนอะ
เป็นมีเลย
ลืมตาสิเธอ
อย่าเพิ่งปล่อยดิ มันปาของใส่เราด้วย มันปาลูกใส่เรานี่หว่า มีเอามาเอา marker โยนใส่ลูกมันดิเอาไม่มี marker โอ้โหถ้าดูดีๆฉากอลังการมากเลยดูดิ เราอยู่ในตัวมันหรือเปล่าเนี่ย ยิงแม่งยิงแม่งเลย ยิงแม่ง เมื่อกี้ต้องบอกว่ามึงไม่ได้แดกกูหรอกนะครับ เฮ้ย ยิงยิงยิง โอเคเรียบร้อย เมื่อกี้มันจะดูดเรา
ไม่เกี่ยวผมแค่มาซื้อข้าวเหนียวให้แม่ปล่อยผมไปเถอะ
ไหนลูกตามัน
เต้นต่อเต้นต่อ
แต่
เราแค่มาซื้อข้าวเหนียวให้แม่อะ
แน่แน่
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเอาข้าวเหนียวแม่เราไปกินไม่ใช่
ขอบ้างดิ ขอแทงบ้างดิ
ชูเฮ้ยตาไม่แตก
ไม่โดนไง
โอ้โหโอ้โหไหนไหนไหน
อุ้ย Slender Man อีกแล้ว slow มันบ้างสิ
เป๊ะ
โอ้อะไรวะ โอ้จิมมี่ทำหน้าที่เองไม่ได้ปล่อยให้ทำหน้าที่
ฉวยโอกาสฉวยโอกาส
อะไรวะ เฮ้ยตัวนี้โอ้โห
กระเทียมกระเทียมอย่าลืมเด็กๆชอบเล่นกระเทียม
เกือบไป ใช้ยาคนเล็กก่อน โอ้โหไอแซคเลือดเลือดอาบหัวเลยแม่ง
โอ้โห เฮ้ย
ไม่ละไม่ละ
รอบนี้น่าจะเป็นตัวดำ
โอ้โหมาโอ้โหมาล้อมรอบเลยเหรอ อู้ Slender Man อีกแล้ว เร็วมากเลย โอ้ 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 วิวไป น้องยืนบนแผ่นนี้สิแผ่นเพิ่มพลังในการดึงของ
เฮ้ยไหนแผ่นแผ่นถล่ม
อีกแล้วมันจะดูดเรายิงยิงแขนมันเออ เกมนี้เห็นจุดอ่อนเหลืองก็ยิงยิงทันทีเลยไม่ต้องคิดอะไร ยิจิแม่ง
อ่ะกูให้มึง
เออโอเคว่าไหนตามันอยู่ไหน มันปล่อยลูกน้องมา อ้าวเฮียจับไม่ได้ ถ้าอยู่นอกแผ่นจับไม่ได้อะ ปาใส่ไม่ได้ไกลเกิน อ๋อ ยังไงตามอยู่นั่น
ตาม มันลืมตาแล้วอะ
แต่ตามันโดนบังอยู่อะ ยิงบ้างสิจิ้ว แน่โดนด้วย
โอเค
ตาหมดยัง
เฮ้ย เอามา
เอ้าแดกเฉย
เอาข้าวเหนียวเราไปแล้วอะ เฮ้ย โคลอนมันเอาโคลอนเราไปแล้ว โอ้ยโคลอนของแท้ครับ
นี่ไงอโวบิน
โอ้นี่คือโคลอนนะ
เห็นสัญลักษณ์นั้นไหม ยืนบนแผ่นนี้จากนั้น
อ๋อเราต้องดึงมัน
ดึงดึงออกมา
โอ้โห เสียงเสียง
ยัดมันยัดออกมายัดมาดึงออกมาแล้ว ช่วยกันดึง อย่าเดินเอ้ยอย่าอย่าออกนอกแผ่นนะเว้ย
<laughs>
อุ้ยใช้พลังฟอร์สไอ้เหี้ยเหมือน Star Wars เลยเว้ย
โอ้โอ้ไอแซคจะตายละ
โอ้ย เออ ลักไส้มาเลยโอ้โหเป็นไส้หาลักเลยเว้ย
ไปเร็วไปเร็วอีกแค่เอื้อม
มาแล้ว Marker Killer มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวขอปล่อยหุ่นเท้ากำ
ปล่อยหุ่นได้ด้วยอ่ะ
มาเร็วโคลอนอยู่ข้างหน้า
อ่ามึงขึ้นมึงขึ้นไปตอนไหนวะ
เรามาเพื่อซื้อโคลอนให้คุณแม่
ใช่โคเด็ก โอ้โหแม่งหัวแตกวะ เราตายใช่ไหมเราจะตายแล้ว
แต่โลกก็จะมีพรุ่งนี้
อืมแต่เรา
ดีครับดี
สละชีพเพื่อชาติ
เปิดแล้ว
นี่สร้างหิมะเหมือนเดิม
จากนั้น
โอ้ลาก่อนคาเวอร์ไปดีแต่เพื่อนโอ้กูก็ไปด้วย วิว ลอยเบื้องมา ช่วยจักรวาลได้แล้ว หัวเราะประชดชีวิต อ๋อลูกเอลลี่ โอ้ลาก่อนเอลลี่ วิว
เท่านี้ก็ไม่มีเครื่องส่งสัญญาณใส่ marker แล้วนะฮะ marker ทุกรอบจักรวาลจะหยุดทำงานลงแล้ว
นี่ระเบิดแตกในเสียง ไม่เอาแม่งแดกจอ เอลลี่ แม่งเลือดเหลืองไม่ใช่ยาวะ
<laughs> ยาหมด
<laughs>
เกาะก็ไม่ใส่
ใส่แต่เกาะอก
<laughs>
ไอ้ชัก มึงอยู่นั่นไหม
เธอตายแล้วใช่ไหม
มึงตายใช่ไหมไอ้เหี้ยกูตายกูจะตอบได้ไง
<laughs>
สัญญาณ marker มันหายไปแล้ว หายไปด้วย
Isaac, you did it.
ไอแซคเนี่ยทำได้
You really did it.
มันทำมันได้จริงๆอ่ะ ฉันดีใจมากเลยนะ
<laughs>
คราวนี้โลกก็ปลอดภัยแล้วนะ
ทีนี้เอลี่ก็
จะได้กลับไปซื้อข้าวเหนียวให้แม่สักที
<laughs> วิว
<laughs> หายจริง เฮ้ย ยังมีอีกภาคหนึ่งนะ คือ Dead Space Awaken นะจ๊ะ ถ้าว่างๆจะแคสละกัน แต่อีกนานนะ จบแล้ว
จืดขอได้รับความขอบคุณจาก ซี บี ดี International ณ โอกาสนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ
แล้วก็ขนม
<laughs>
ตาวัวบินนะฮะ
อืม
รู้จักกันดีในชื่อโคลอน นะก็ยาอมตกปลา Fisherman Friend นะฮะ ยาตกปลานั่นเองนะครับ ก็มีโออิชิ อิชิตันนะ
อืมดวงจันทร์
แล้วก็กระเทียมตาเด็กห้าสีนะ
<laughs> ดวงจันทร์เสือโลก
นะฮะ โอเค ขอบคุณที่รับชม
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
จบ
นี่
เอ้ย ก็ต้องรอเอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
รอดิ
Ellie? Ellie.